เปลี่ยนส่ง
เสมอเต็มไม่จบ
0 0 1
สวัสดีครับคู่นี้คู่พิริเจมูคู่กับป๋ามหานะครับ
ปฏิได้แต้มครับ
เสิร์ฟได้ทุกคนนะครับแต่แรกข้ามกับป๋าตีนะครับฝั่งนี้ป๋าตีกับพี่เด๋อนะครับ พี่ฤทธิ์แลกข้ามกับป๋าตีนะครับ
1 1
ฝนก็ตกลิ้นๆนะครับ เอาละครับติดเกี่ยวหลังเท้าป๋าตีพี่เด๋อยกเข้าไป ตีเข้าช่องกลางติดแง่งพี่ฤทธิ์ ตียอดเอาละครับติดเกี่ยวยกขึ้นมาป๋าตีตีเอาติดแง่งนะครับยกลูกดังไม่ทันนะครับ
ตีได้แต้ม2 0
ป๋ามหายกไหลเข้ามาพี่ตีเอาติดเกี่ยวพี่เด๋อไม่ทัน
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
0 2
อาทิตย์เปิดได้พี่เด๋อยกไม่เข้านะครับต้องไปข้ามไปก่อนนะครับ
ออก
อ๋อ
2-2
2-2ป๋าตีเปิดได้พี่เด๋อยกสวยงามป๋าตีตีได้เข้าหน้าขวาของป๋ามหาเรียบร้อยดี
เปลี่ยนส่ง
เอาละครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ2-2พี่เด๋อจะได้เสิร์ฟนะครับ
2-2
2-2พี่เด๋อเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายพี่ฤทธิ์แตกมาได้ไหมมาโหยถ้าข้ามมานี่พี่เด๋อไม่วิ่งแล้วนะครับ
ตีได้แต้ม 3-2
3-2พี่เด๋อได้เสิร์ฟนะครับเสิร์ฟเข้าไปหาพี่ฤทธิ์เปิดหัวป๋ามหายกซ้ายไหลเข้ามาโอ้โหพอดีคำนะครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ2-3ป๋ามหาจะได้เสิร์ฟ
2-3
เสิร์ฟก็มาหาป๋าตีเปิด เอาละครับพี่เด๋อวิ่งโยกไปไหนแล้วครับลูกนี้ป๋าตีต้องตีโอ้โหไม่ข้ามนะครับแปรแก้มไปก็ไม่ข้ามนะครับ
มหาได้แต้ม
ได้เสิร์ฟต่อนะครับ3-3 3-3นะครับ
3-3
เอาละครับป๋ามหาจะได้เสิร์ฟนะครับเสิร์ฟเข้ามาหาป๋าตีเปิดหัวพี่เด๋อยกซ้ายไหลเข้าไปสวยงามลูกนี้ตีทันไหมไม่ทันนะครับ
มหาได้แต้ม
โอ้โหไม่ถูกตะกร้อนะครับยกสวยงามอยู่นะครับลูกนี้ เอาละครับ ป๋ามหาและพิลิตเจโมขึ้นนำ
4-3
อีกครั้งครับ4-3พี่เด๋อยกไหลเข้าไปโอ้โหตีกดเข้าไปติดเกี่ยวยังได้นะครับพิลิตตีเข้ามาลูกนี้ออกน่าเสียดายนะครับ
ออก
ป๋ามหาอุตสาห์ตักหลังเท้าขึ้นมาให้ได้ แต่ว่าพิลิตเจโมตีออกไปเองนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ 3-4เอาละครับ3-4เดี๋ยวเสิร์ฟเข้าไปเปิดหัวยกหลังเท้าล้นมาไม่ได้นะครับแลกข้าม
3-4 เหลือได้แต้ม
เหลี่ยมนี้เปลี่ยนแลกข้ามนะครับพิลิตเจโมกับป๋าตีนะครับ แลกข้ามหัวแปรกันนะครับ
4-4
เอาละครับตีเสมอขึ้นมาแล้วนะครับ4-4เปิดเข้ามาป๋ามหายกซ้ายได้ยกไหลเข้ามาล้นมานะครับป๋าตีเปิดไม่ออกนะครับเอาช่วยอะไรไม่ได้นะครับพี่เดือ <laughs> ลูกนี้ <laughs> ว่าจะยกเล่นเองแต่ว่ายกไปข้างหลังให้พี่เดือนะครับแต่ว่าพี่เดือแปรข้ามให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นลูกสุดท้ายแล้วนะครับ ลูกที่3แล้วนะครับ
4-4
นะครับมาชมกันต่อนะครับ4-4 ยกห่างนะครับแต่ว่าตีดีลูกนี้ล้นเข้าไปเอาหัวตีตะกิด ยังติดเกี่ยวยกเข้าไปป๋าตีตีไปไหนตีเข้าเนตโอ้โหลูกน่าเสียดายมากนะครับลูกนี้นะครับ
มหาได้แต้ม
น่าเสียดายนะครับลูกจ่อหัวเนตแล้วเนี่ยตีไม่ข้ามนะครับป๋าตี
5-4
นะครับ5-4นะครับป๋ามหาเสิร์ฟมาป๋าตีเปิด พี่เด๋อยกไหลเข้าไปหัวเนตตีไปไหนเอายังติดเกี่ยวป๋ามหาพินิจเจโมตีเข้าช่องกลาง
ออกครับ
กรรมการว่าออกนะครับลูกนี้สวัสดีครับ พี่ต๋องนะครับทักทายที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีพี่ภัทรพงศ์ด้วยนะครับ เข้ามารับชมนะครับ
4ต่อ 5
บรรยากาศบางนานะครับวันนี้อยู่ที่สะพพุทธบางนานะครับ
เปิดได้แต้ม5 ต่อ 5
เอาละครับ 5-5นะครับสูสีนะครับคู่นี้นะครับ เสือก็ไปหาป๋ามหายกขึ้นมาพี่ตียอดติดหลังเท้าป๋าตีพี่เดอวิ่งยกเข้าไปขี้หัวเนี้ยตียอดเหมือนกันตักหลังเท้าเช่นเดียวกันยกขึ้นมาพี่ทำไงตี
เปลี่ยนส่ง
โอ้ ไม่ให้เหลืออะไรนะครับลูกนี้ตี ต่อหน้าเนตแล้ว เอาละครับ
5 ต่อ 5
5-5นะครับป๋ามหาเสิร์ฟมหาปาตีเปิดได้พี่เดอยกไหลเข้าไปขี่หัวเนตปาตีตีเอาละครับอยู่ยังยกขึ้นมาให้พี่ได้ตีมาติดซ้ายพี่เดอ ยกขึ้นไปปาตีตีเข้าช่องกลางพี่ฤทธิ์ยังเกี่ยวได้ขึ้นมาทำยังไงลูกนี้จีขี่หัวเนต โอ้โหได้ช่วงตัวนะครับ
ได้แต้ม แน่ใจไหมครับ
ได้ช่วงตัวสูงกว่านะครับพี่ฤทธิ์เจโมกับป๋ามหาขึ้นนำนะครับ6-5นะครับนักกีฬาขอเปลี่ยนข้างนะครับ
6-8ครับ ถึง6เปลี่ยนทุกคู่นะครับ
เอาละครับ6-5นะครับทางพิธีเจมูและป๋ามหานะครับขึ้นนำ1แต้มนะครับ
6-5
6-5ป๋ามหาเซิร์ฟเข้าไปป๋าตีเปิดหัว พี่เดือยกขึ้นมาโอ้โหล้นนะครับพี่ฤทธิ์ตี เรียบร้อยดี นะครับ7-5แล้วนะครับ 7-5
7-5
ปาตีเปิดหัวเดี๋ยวยกไหลเข้ามา ปาตีตีเข้ามาช่องกลางติดเกี่ยว โยกขึ้นมาโอ้โหยังแก้ได้ดีนะครับลูกนี้ทันนะครับพี่เด๋อยกล้นนะครับป๋ามหายกไหลเข้ามาเคลียร์หัวเน็ตไม่เหลือลูกนี้โอ้โห ตะกี้หัวเน็ตพี่ลิศก็กดลงหายนะครับ
8-5
8-5ปาตีเปิดได้ยกไหลเข้ามาปาตีตี ติดเกี่ยวซ้ายนะครับยกขึ้นมาพี่ลิศตีแก้ไปก่อนโอ้โหพี่เด๋อหลงทางนะครับลูกนี้
มหาได้แต้ม
9-5เอานะครับนำยาวเลยนะครับ
9-5เดี๋ยว
พี่เด๋อเปิดเสียนะครับโอ้10-5แล้วนะครับ
มหาได้แต้ม
ขึ้นนำไปช่วงตัวหนึ่งแล้วนะครับป๋ามหาและพิลิตเจโม
10-5
10-5ป๋ามหาเสือก็ไปหาป๋าตีเปิดได้ พี่เด๋อยกสวยงามนะครับตีตรงนี้ไม่หายนะครับพี่ฤทธิ์ยกเล่นเอง
เดี๋ยว
โอ้โหยกไม่เข้านะครับยก ติดตัวเองนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ5-10 5-10
5-10
พี่เด๋อเสิร์ฟเข้ามาหน้าซ้ายโอ้โหออกนะครับ
ออกครับ 7-5
10-5นะครับ ปาตีเปิดได้ พี่เด๋อยกขี่หัวนี้ปาตีตีไม่กดนะครับโอ้โหน่าเสียดายนะครับพี่เด๋อยกดีสวยงามนะครับ แต่ตีไม่หายเองนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ5-10
5-10
5-10พี่เด๋อเสิร์ฟก็มาหาพี่ฤทธิ์เจโมยังเปิดได้ป๋ามหายกสายเข้าไปสวยงามลูกนี้ ตีช็อตไวนะครับ ไหลเข้าไปสะกิดลงเลยนะครับพี่ฤทธิ์เจโมลูกนี้ เอาละครับพี่ฤทธิ์เจโมขอเสิร์ฟเองนะครับ2แต้มจะเกมหรือไม่ครับ
10-5
10-5พี่ฤทธิ์เจโมเสิร์ฟเข้าไปช่องกลางโอ้โหเสิร์ฟสวยงามมากเลยนะครับ
เหลือเวลาแต้มเดียวนะครับคู่ต่อไปนะครับ ปานธนาผลนะครับ
ขึ้นแท่นได้สำเร็จนะครับ 11-5 เซตพอยต์ครั้งที่1นะครับ
11-5
โอ้โหเสิร์ฟปัดลูกนี้ออกครับ ยังล็อกไว้ได้นะครับ เอาละครับพี่เด๋อต้องทำงานหนักหน่อยนะครับลูกเสิร์ฟต้องมานะครับ
5-11
5-11นะครับพี่เด๋อเสิร์ฟเข้ามาหา ป๋ามหายกไหลเข้าไปตีเอาละครับติดเข่าป๋าตีพี่เด๋อยกได้ล้นมาโอ้โหล้นดีนะครับลูกนี้
6-11
6-11แล้วนะครับขึ้นอีกหนึ่งแต้มเสิร์ฟมหาพิริตพิริตเปิดป๋ามหายกไหลเข้าไปไหมไม่ได้นะครับยกออกนอกเส้นนู่นแหละครับ7-11
ตัวยกยกดีๆครับ อย่าเล่นต่ำมากนะ 7-11
7-11นะครับ พี่เด๋อจะได้เสิร์ฟมหาพิริตเปิดหัวได้ป๋ามหายกซ้ายไหลเข้าไปสวยงามพิริตตียอดตรงนี้ไม่มีใครเข้ามารับนะครับโอ้โห
เปลี่ยนทรง
ยืนณจังงังนะครับเจอเข้าไปลูกนี้หยอดเนียนมากเลยนะครับ เอาละครับเซตพอยต์ครั้งที่2ของพิริตเจโมนะครับ
11-7
จะเสิร์ฟเกมไหมเสิร์ฟไปหาปาตีเปิดหัวได้ พี่เด๋อยกขึ้นมาสวยงามคีโฮเนตกดลงไปเรียบร้อยดี
เปลี่ยนทรง
เอาละครับยังล็อกไว้ได้นะครับครั้งที่2นะครับ ยังไม่ให้เกมนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับพี่เด๋อจะได้เสิร์ฟนะครับ 7-11
7-11
7-11นะครับพี่เด๋อจะได้เสิร์ฟไปทางไหนครับเสิร์ฟมาหาพิริตพิริตเปิดหัวป๋ามหายกไหลเข้าไปห่างนะครับพิริตต้องตีแก้เข้าไปช่องกลางไม่มีใครรับนะครับปาตีกักกันเองนะครับ
เปลี่ยนทรง
โอ้โหตียงโด่งไปย้อยๆไปไม่มีใครวิ่งเข้านะครับ มีปัญหาช่องกลางนะครับป๋าตีและพี่เด๋อนะครับ
11-7
เอาเซตพอยต์ครั้งที่3นะครับอามาเสิร์ฟเข้าไปช่องกลางยังเปิดได้ป๋าตี ตีมาหาป๋ามหา
เปลี่ยนทรง
น่าเสียดายนะครับเกือบติดเกี่ยวนะครับลูกนี้ ยังล็อกไว้อยู่นะครับเซตพอยต์ครั้งที่3ล็อกไว้ได้นะครับ7-11นะครับพี่เด๋อจะได้เสิร์ฟ
7-11
เสิร์ฟก็มาหาพี่ฤทธิ์เปิดหัว ไหลเข้าไปขี่หัวเนตพี่ฤทธิ์ตีติดเข่าพี่เด๋อยกขึ้นมาป๋าตี๋ทำยังไงกดลงไปติดหลังเท้าเอาละครับเหนียวนะครับ โอ้โห
7-6
ลูกนี้เหลี่ยมจัดนะครับพี่ฤทธิ์เจโม เป็นไงนะครับนี่นะครับ ฤทธิ์เจโมนะครับ ยังมีพิษอยู่นะครับ set point ครั้งที่4นะครับอาจจะเกมได้หรือไม่พี่ฤทธิ์เจโมจะได้เสิร์ฟ
11-7
11-7นะครับเสิร์ฟปั่นเข้าไปช่องกลางพี่เด๋อยังเปิดได้ยกไหลเข้ามาขี้หัวเนตปาตีกดลงไปแล้วเรียบร้อยดี
เปลี่ยนทรง
ยังล็อกไว้อยู่นะครับ set point ครั้งที่4นะครับล็อกไว้ได้นะครับ เอาละครับพี่เด๋อจะได้เสิร์ฟเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับพี่เด๋อจะได้เสิร์ฟนะครับ 7-11
7-11
เด๋อเสิร์ฟก็มาหาพี่ฤทธิ์ป๋ามหายกไม่เข้านะครับพี่ต้องตีแก้เข้าช่องกลางพี่เด๋อเก็บได้ยกขึ้นมาปาตีตีเอาครับล้นเล่นลูกสองจังหวะสองโอ้โหครับพี่เด๋อเตะ
เดี๋ยว
สวนขึ้นมาเลยนะครับไม่ได้นะครับลูกนี้ เอาละครับ set point ครั้งที่5นะครับ
11-7
เสือปันก็ไปหาปาตีเปิดหัวได้โยกไหลเข้ามากดเข้าไปอย่างติดแย่งพิลิตครับ ป๋ามหายกไหลเข้าไปขี้โฮเนตแล้วยังติดยังไหมมาโห เป็นอันว่าจบเกมบิลิเจโมชนะไปนะครับ 12-7 นะครับ
อ่านลงก่อนนะครับอ่านธนาสนครับ
ยินดีกับผู้ชนะด้วยครับเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ด้วยนะครับ
อ่านใต้ต่อคุณเรียง
ซ้อมกันมา แล้วก็มาสู้กันใหม่นะครับ ต้องไปทำการบ้านอีกนิดนะครับ
เหรียญรัชกาลที่9นะครับ
ก็สูสีอยู่นะครับคู่นี้ น่าจะได้แก้กันวันข้างหน้านะครับ
หัวก้อยเหรียญรัชกาลที่ 9 นะครับ
เอาละครับ เดี๋ยวมาชมคู่ต่อไปนะครับผมขอตัดไลฟ์สดลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
เหรียญรัชกาลที่ 9 ครับ
สวัสดีครับผม